เดี๋ยววันนี้น้องภูมิพาไปรีวิวบลูสกายรีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังอยู่บนรถกอล์ฟนะครับแล้วก็กำลังนั่งรถ เข้าไปที่ห้องพักนะครับ นี่เขาบอกว่าเหมือนเมืองนอกเลย นี่นะครับวิวสวยมากครับที่เขาค้อนะครับ พี่บ้านที่เป็นหลังๆตรงไหนนะที่เขาบอกไกล1 กิโล
วิลล่ากับคอนโดครับผม
อยู่นู่นเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้ต้องขึ้นไปนู่นเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วส่วนข้างล่างคือสวนนะครับ
ครับใช่ครับเป็นการเด้น จะเดินทาง13 กิโล
โอ้โหไกลไปครับ อ๋อตอนนี้มาเจอ น้ำพุ เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันก่อนไปเลย พาพ่อไปเลยครับ นี่น่าจะอยู่อาคารนี้หรือเปล่าน้องภูมิรีวิวหน่อยครับ ตอนนี้เรามาถึงห้องพักแล้วนะครับ นู่นเราจอดรถอยู่ตรงนู้นนะครับต้องขึ้นรถกอล์ฟมา เอาละครับต่อไปเดี๋ยวน้องภูมิเนี่ยจะพาเข้าไปดูในห้องพักนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับโอ้โห ฮะ อ๋อน้องภูมิจะพาไปดูข้างบนก่อนเลยนะครับเดี๋ยวต้องให้แม่หญิงพาขึ้นไป ภูมิขึ้นไปก่อนเลยเดี๋ยวพ่อตามไป นี่นะครับข้างล่างก็มาก็เจอที่นอนใหญ่เลยนะครับ โอเคแล้วก็มีทีวีนะครับ อ๋อตรงนี้มีโซฟานะครับ โอ้ห้องน่ารักมาก แล้วน้องภูมิขึ้นไปข้างบนแล้วเดี๋ยวเราจะตามไป อันนี้ประตูอะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้ห้องเก็บของมันทะลุกับห้องน้ำเลย <laughs> โอ้โหนี่เป็นห้องใต้หลังคานี่หว่า โอ้โห ครับตอนนี้น้องภูมินอนแล้วครับโอ้โหดูท่าซะก่อนครับโอ้โห นี่นะครับอ๋อนี่มันดันให้ติดกันได้ที่ห้องข้างบนนะครับก็จะมีที่นอนอย่างนี้เลยเป็นห้องใต้หลังคานะครับโอ้น่ารักนะครับเอาน้องภูมิมาอยู่ตรงนี้นี่เอง เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันบ้างดีกว่าปะ
ไปดูเรียกว่า
ไปดูวิวดีกว่าโอ้โห โอ้โห อุ้ยเดี๋ยวจะตก ตอนนี้เรามาดูวิวข้างนอกกันนะครับนี่โอ้ สวยมากเลยโอ้ดอกอะไรเนี่ยสีส้มอ่ะอย่างสวยเลยอ่ะ
รับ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 
ฮะ
ดูนี่น้ำ
เห็นน้ำอ๋อมีสระน้ำนะครับนู่นโอ้โหแล้วก็มีบ้านแบบ ประเทศนอกนะครับนี่ ตรงนี้ก็มีโซฟา มีโต๊ะให้นั่งชมวิวอยู่ข้างหน้านะครับ คลิปนี้นะครับน้องภูมิก็พามาดูที่บลูสกายรีสอร์ทแต่เรายังไม่ได้ดูห้องน้ำเลยนี่หว่า เฮ้ยห้องน้ำเป็นยังไงวะเราลืมแล้วนะ ฮะ ดูห้องน้ำก่อนห้องน้ำเป็นยังไงบ้าง โอ้นี่ครับ มีอ่างล้างหน้า มีอะไรนะ
เรียกของบัว
อ๋อมีฝักบัวด้วยนี่นะครับห้องที่อาบน้ำนะครับนี่ห้องน้ำเป็นอย่างนี้นะครับ ที่นี่ก็ไม่มีอ่างนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยโอ้โห ทะลุ ออกไปได้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับน้องภูมิก็พาเพื่อนๆนะครับ มาดูห้องพัก Family Suite ที่บลูสกายรีสอร์ทนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องภูมิด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo.